สวัสดีครับนี่ก็มาพบกับ Mentor Gym at Athletic School นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนท่า BACK EXTENSION นะครับ ครับท่านี้นะครับ วิธีเล่นคือเดี๋ยวอันดับแรกเลยต้องปรับเบาะก่อนนะครับอ่ะเช่นตัวผมผมมาเล่น มันจะอยู่เนินเกินไปครับวววิธีปรับให้ถูกต้องนะครับ คือให้อยู่ตรงที่ข้อพับสะโพกครับ ใต้ข้อพับสะโพกเล็กน้อยครับ ช่วง ช่วงงอตัวอย่างนี้นะครับช่วงพับโอเค ของผมจะอยู่ที่ประมาณระดับสามนะครับ โอเคผมจำได้ โอเคครับ ครับผมวิธีเล่นนะครับ ให้ส้นเท้าของเรานะครับ อยู่ติดกับ ตัวนี้เลย ตัวด้านหลังโอเค ทำมือทำมือลักษณะอย่างนี้หรือเราจะปล่อยก็ได้ครับ โอเค ให้งอตัวลง ปุ๊บขึ้น หนึ่ง อย่างนี้ สองขึ้นมาให้อยู่ในแนวด้านหน้าเหมือนแบบตัวตรงพุ่งเหมือนพุ่งไปอย่างนี้ โอเคขึ้นหายใจออก ออกแรงทุกครั้งหายใจออกลงหายใจเข้า ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังของท่านี้นะครับไม่ไม่แนะนำให้งอไม่แนะนำให้งอตัวอย่างนี้ แล้วขึ้น งอขึ้นอย่างนี้ไม่เอานะครับผิดเพราะว่ามันจะจะเข้าหลังล่างแบบล่างเกินจริงๆนะครับอันนี้มันมันจะเกิดการเจ็บเจ็บแทน ให้เราให้เราแพ็คเอาไว้หลังตรง ขึ้น หนึ่ง หลังยังตรงอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ